สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส เครื่องปรับอากาศ Central Air แจ้งเรื่องผ่านเพจบ้านอาสาเรื่องนี้นะครับไปกันที่ศูนย์ทดสอบค่าดัชนีน้ำตาลกันครับรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์รัชชาติมงคลนาวินคณะกรรมการกลั่นกรองการจัดกลุ่มสถาบันอุดมศึกษาและประธานคณะทำงานส่งเสริมและยกระดับสถาบันอุดมศึกษาให้มีคุณภาพและมาตรฐานในระดับสากลสำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมพร้อมด้วยคณะไปตรวจเยี่ยมและติดตามผลการดำเนินงานโครงการพลิกโฉมมหาวิทยาลัยที่ศูนย์ทดสอบค่าดัชนีน้ำตาลหรือว่า Glycemic Index Center จี ไอ ซี มหาวิทยาลัยเชียงใหม่พร้อมรับฟังผลการดำเนินงานโครงการและเพิ่มขีดความสามารถทางวิชาการด้านสุขภาพระดับโลกรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วินิดาบุญโยดมรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่บอกนะครับว่าศูนย์ จี ไอ Center วิจัยบูรณาการด้านการพัฒนาผลิตภัณฑ์ จี ไอ ต่ำแห่งแรกของประเทศไทยที่ได้รับการรับรองจาก Glycemic Center Foundation ในการประเมินคุณภาพของคาร์โบไฮเดรตในอาหารเอเชียและสามารถพัฒนาต่อยอดไปสู่ Food for Health เอ็น ซี ดี ต่อไปในอนาคตครับ
Glycemic Index Center นะคะ ก็จะมีลักษณะของการตรวจวัดในเรื่องของดัชนีน้ำตาลค่ะ ซึ่งเราเป็นหนึ่งใน เก้าของโลกค่ะ แล้วก็เป็นที่เดียวของประเทศไทยนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะช่วยในเรื่องของโรคเบาหวานนะคะ เพราะมหาลัยเชียงใหม่เนี่ยมุ่งเน้นในเรื่องของการแพทย์และสุขภาพ แล้วก็รวมทั้งอาหารนะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนของตรงนี้ก็จะสนับสนุนโครงการของมหาวิทยาลัย ซึ่งได้รับงบประมาณจาก Inventing University นะคะ หารือกับคนไข้ให้คำปรึกษานะคะ แล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราก็ยังมีในเรื่องของการที่ ครัวค่ะที่สามารถที่จะทำนะคะที่สามารถที่จะทำในเรื่องของน้ำตาลนะคะในการที่จะควบคุมปริมาณน้ำตาลอะไรอย่างนี้ได้ค่ะ
สำหรับศูนย์ จี ไอ Center นอกเหนือจากเป็นการทดสอบ จี ไอ หรือวิจัยและพัฒนาอาหารเพื่อสุขภาพแล้วนะครับยังสามารถนำไปยื่นขอเลขทะเบียนอย.และเป็นข้อมูลอ้างอิงต่อสุขภาพของผลิตภัณฑ์ซึ่งถือว่าเป็นการต่อยอดในเชิงพาณิชย์ได้อีกทางหนึ่งด้วยครับ